ยังไม่มีเวลาจบ
นี่นะถ้าตัดลบน้ำตกเป็นร่มรื่นอย่างนี้นะโห
ก็นี่ไงเราอยากให้เป็นร่มรื่นเราสไตล์ นั่นแหละต้น ขนาดใหญ่ที่ว่าที่
ต้นนี้ตรงที่ตรงนั้น
ดีปรี
อะไร
วันนี้คุณสวยคุณงามก็มาเที่ยว ในป่าดงดิบของ
ป่าดงดิบของนั้น
กินคุณพี่เนียนครับ
เราล้างเลย
ป่าดง
แกจะมีป่าดงดิบอยู่
อันนี้กำลังชำนะ
ในเมืองพิษณุโลก
อันนี้เป็นขิงแดง
เอาขิงแดง
ขิงแดงขิงชมพู
ต้นขิงแดง
ฮะ
ขิงแดง
ไม่แต่นั่นขิงแดงเหรอ
โอ้ดอกสวยนะ
นี่
ขิงแดงกับขิงชมพู
เอาไปใส่แจกันอยู่ได้นาน
ได้นาน
เนี่ยไปใส่ในห้องพระสวย เออสวยจังเลยอ่ะ
เนี่ยขิงแดงคือกอใหญ่นะ ชมพูคือกอเล็ก
ใช่ใช่คืออันเนี้ย
ชมพูสีมัน
สวยอ่ะ
อันนี้คือขิงชมพู ให้ใคร ไม่มีตระกูลพวกนี้ไม่มี
ไม่กินไม่มีแต่ว่ามันทน มันจะสวยทน
ว่าเจ้าขอนแก่นเขาให้มาตั้งแต่ตอนปี40นะ39ดีแล้ว40ต้นนิดเดียว นี่ไงไอ้นี่ก็ อะไรนะที่ทำผงพะโล้ที่ โอเค อันนั้นต้นพระเจ้าห้าพระองค์ เนี่ยแต่ออกมานะ ผักหนามที่
หนัง
ไม่ใช่ผักหนามบอเนียวบอเนียวจะใหญ่กว่านี้นี่ผักหนามบ้านนี่แหละ
ดงดิบมากครับ
สามารถที่จะจองได้
ดงดิบมาก
บ้านป่ะ
ดิบจริงนะเนี่ย ต้นใหญ่
โอ้
ใช่ ใช่เทวดารักษาแล้วค่ะ
ใหญ่ๆต้นอะไรนะ
มาคึก
มักกึก
เป็นต้นไม้โบราณที่มันจะสูญพันธุ์เลยนะมะขาม
โอ้โหใหญ่
ใช่
เนี่ย
สวยด้วย
ที่พักสงฆ์ที่ด้านข้างๆกัน
ต้นแบบสองคนโอบนะ
แล้วต้นนี้อร่อยมากเลยไม่
โอ้โห
เนี่ยต้นสองคนโอบเลยนะเนี่ย
ฝาด
สีมันสวยด้วยอ่ะ
โอ้ลำต้นเนี่ยสีส้มเลย
ใส่สามต้นเอา
ต้นออกสีส้ม
มาคึก
มักกึกมักกึก
ที่ยอดเขาเอาไปทำแกงส้ม ไอเนี่ยหน่อเป็นไม้ เขาเรียกอะไรไผ่ยักษ์นะ ทำสำนักสงฆ์
วันนี้เรามาชมสวนป่า
ถ้าแฟนเขาขายแฟนก็จะภาวะ
ของพี่เนียนนะครับ
แต่ก็มันก็ยังรกๆอยู่ แล้วหน่อไม้ก็มีได้กินทั้งปีเนี่ยมันก็มีหน่อเอาไหมนะ
กินกับขนมจีนอ่ะ
น่ะ
นู่นน่ะ
บ้านนั่นเลยฝั่งเรา
ที่เขียวๆกินขนมจีน
อ๋อเม็ดเล็กๆเหรอ อร่อยเคยกินแล้ว
ลูก
ลูกชิ้น หรือมะเดื่อมันเหมือนมะเดื่อเนาะ แต่มันเป็นลูกเล็ก
ต่างใต้เขาเรียกลูกจิงจริง
อันนี้ใช่อันนั้นก็เรือนเก็บไม้ไม้เก่า เราเอาไว้เก็บไม้
คืออันนี้น้ำมันไม่อยู่ตัวแล้วมันนานแล้วไงใช่ไหม
โอ้ไม่ก็ต้อง ก็ตัดมาดิ
เดี๋ยวค่อยงวดต่อไปเนี่ยอันนี้งานยากนะนะเนียน
แล้วกัน
ดูสวยถ่ายรูป
เฮ้ยคนรถตัวเอง เพราะว่าเอาไว้รถนักเรียนนะหรือจะให้เอาคันนี้ไปก่อนเพราะนั้นให้กลับบ้าน ให้ไปปลูกที่บ้าน